เรื่องจิตประพัสสอนภิกษุทั้งหลายจิตนี้ผุดพ่องประพัสสอรมิทังแต่ว่าจิตนั้นแหละเศร้าหมองแล้วด้วยอุปกิเลสท,ที่จรมาปุตุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วย่อมจะไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริงดังนั้นเราจึงกล่าวว่า ปุตุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วย่อมไม่มีการอบรมจิตภิกษุตั้งหลายจิตนี้ผุดผ่องแต่จิตนั้นแหละพ้นไปแล้ววิปปะมุตตังจากอุป,ปกกเลยที่จรมาอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้นเราจึงกล่าวว่าอาริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมมีการอบรมจิต